กล้าจ่ายราคาไปโอเค ก็เลยเป็นที่มาว่าคืออยากอยากสนับสนุนให้ให้เห็นภาพ ในวงการเนี้ยอยู่ต่อไปเรื่อยๆอยากให้มันดูดูดี แล้วก็ดำเนินต่อไปได้ครับเพราะว่าในอุตสาหกรรมเนี้ยมันมี มันมีธุรกิจมากมายเลยนะตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำคนขายไฟปลูกคนขายปุ๋ยขายวัสดุปลูกคนทำเมล็ดพันธุ์คนปลูก พ่อค้าคนกลางร้านขาย ขายอุปกรณ์จนไปถึงคนใช้งาน ก็เลยยิน ดีมากครับที่ตั้งใจจะมาอีก ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆค่ะได้ฟังเอ่อความรู้สึกและมุมมองนะคะท่านที่เรียกได้ว่าร่วมกันนะคะก่อตั้ง แบบยังมีสายใยนะคะเกี่ยวกับหลายๆอาชีพและก็หลากหลายความเขาเรียกว่าไงมุมมองศิลปะการเข้าใจรวมไปถึงการเกษตร Food and Beverage บางครั้งเนี่ยลามเอ่อลุกลามไปจนถึงการรักษาผู้ป่วย medical นะคะซึ่งดิฉันมองว่า หนัดกินผักเนี้ยก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันมองเข้ามาที่ไรแล้วดิฉันรู้สึกว่าทุกอย่างมันโยงใยกันไปหมดงั้นวันนี้ขอให้พี่นัทนะคะช่วยอธิบายกิจกรรมที่โยงใยกับหลากหลายอาชีพหลากหลายชีวิตของกัญชาในงานหนัดกินผักให้เราฟังหน่อยค่ะว่ากิจกรรมของเรามีอะไรบ้าง
โอเค ก็อย่างที่เกริ่นไว้อะนะครับว่าเราอะอยากอยากที่จะเปิดเพดานให้คนที่ไม่ได้ใช้กัญชาเนี่ยเข้ามาร่วมในงานของเราเพื่อที่จะสลายกำแพงที่จะมองว่ากัญชาคือแบบนี้ยาเสพติดเป็นแบบนั้นสมุนไพรผมก็เลยรู้สึกว่า ต้องจัดกิจกรรมบางอย่างที่ทำให้คนมาร่วมกันอย่างวันนี้ครับมันคือกิจกรรม Swap Shirt กับ Miss Mary Jane ก็คือต้องเท้าความว่าอย่างปีนี้ผมจัดประกวดนางงามก็คือนางงามกัญชาเนาะก็คือเรียกว่า Miss Mary Jane คือนางงามเหล่านี้ก็เป็นคนที่ใช้กัญชาอยู่แล้วเราก็เลยอยากจะจะให้ผู้หญิงมีพื้นที่ในวงการด้วยเราก็เลยดึงน้องๆขึ้นมาแล้วใน Miss Mary Jane เนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมหนึ่งชื่อว่ากิจกรรม Open Mic Open Mic เนี่ยเป็นการเปิดเวทีให้ศิลปินเด็กรุ่นใหม่ที่มีผลงานนะครับขึ้นมาโชว์เพลงของตัวเอง แล้วในในนอกจากนี้ในงานก็จะมีตลาดเป็น Marketplace คือสิ่งนี้มันคือการเชื่อมโยงกันระหว่างผู้ประกอบการคนใช้แล้วก็ ต่างๆที่จะให้มาเจอกันมาเป็น community กันซึ่ง งานเนี่ยมันจะมีสองวันแล้วมันก็มีคอนเสิร์ตด้วย เอ่อแต่มีอย่างหนึ่งที่ที่อยากจะนำเสนอมันก็จะมีเขาเรียกว่า healing state นะครับ healing state เนี่ยมันจะว่าด้วยการผ่อนคลายเป็น meditation music แล้วมันก็จะมีเวทีเสวนาพูดคุยเกี่ยวกับด้าน psychedelic talk ครับก็ในในกิจกรรมมันก็จะมีประมาณนี้ครับพลอย
โอ้โหกิจกรรมนี้เรียกได้ว่าไปถึงจิตวิญญาณนะคะไปถึงอุตสาหกรรมแล้วก็รวมไปถึง medical แล้วก็เอ่อศิลปะนะคะดนตรีความสนุกสนานมากมายเรียกได้ว่าครบนะคะในการที่เอ่อเป็นงานนิทรรศการที่สร้างสรรค์นะคะเกี่ยวกับกัญชาแล้วก็ได้เปิดมุมมองใหม่ๆค่ะ
เออลืมเสริมเสริมนิดนึงครับก็คืออย่างอย่างวันเนี้ยที่เรามาจัดกิจกรรม Swap Shirt เนาะพลอย
ค่ะ
ก็คือจัดที่บางกอกไอแลนด์คือผมอะจัดงานกันงานหนัดกินผักครั้งแรกก็ที่บนเรือนี้เมื่อเมื่อห้าปีที่แล้วปีนี้มันคือผ่านมาประมาณครึ่งทศวรรษก็เลยกลับมาจัดกับที่นี่โดยได้ความร่วมมือจากฝนและยูวานเขาก็สนับสนุนร่วมด้วยนะครับก็เลยได้ได้มาจัด
ค่ะ ค่ะ
Swap Shirt กันกันที่นี่ครับ
ค่ะถือว่าเป็นเรื่องราวแบบ old memory นะคะที่หนัดกินผักของเราเนี่ยได้กลับมาในจุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะและกลับมาอย่างสง่างาม มากขึ้นมากขึ้นในทุกๆปีแล้วก็ยังไงเลยนะคะทางหนัดกินผักนะคะต้องขอขอบคุณจานนัดหนัดกินผักที่ก่อตั้งกิจกรรมดีๆแล้วก็ผู้ร่วมสนับสนุนสปอนเซอร์ทุกท่านนะคะที่เอ่อใจดีให้การสนับสนุนให้มีหนังครั้งนี้รวมไปถึง partner ต่างๆของเราค่ะที่เข้ามาร่วมสนับสนุนเป็นอีกแรงและก็ต่อไปนี้นะคะขอเชิญ partner แล้วก็ Miss Mary Jane นะคะมาร่วมเก็บภาพนะคะแห่งความสุขนี้ไว้อีกปีและอีกปีอีกปีต่อๆไปขอเรียนเชิญถ่ายรูปร่วม